สวัสดีครับพี่น้องครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับบรรยากาศ แรงๆครับบรรยากาศอยู่หลังหานครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับช่องแซมชนะชัยด้วยนะครับ
ครับผมพี่น้องบรรยากาศตอนแรกครับมื้อนี้อากาศดีครับครับ
ดีครับนอนหมดมือเลยครับ
นอนเย็นดี
ไม่ได้ไปเส้นเลย
เย็นดีหาเลยมื้อนี้
เหนื่อย
แบบ นอนเย็นดีอ่ะ
นอน
มื้อนี้ เอาก่อนเอาลำเพื่อนจังหวะนี้
ลำเพลิน
ลำไส้ลำไส้
ลำเพลินจักบาท
ซ้อมลำไส้พี่น้อง
เอาจักบาท
มื้อนี้มาสอนลำไส้
เอาจักบาท
เอายาวเสียงสูงเลยเด้อ
อยากเอาที่ลำเพลินนี่ล่ะ
เอาไหม เดี๋ยว
เชื่อ สู
ทักทายพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับช่องกันลำเพลิน
ที่ได้ กำลังทำการทำงานอยู่ตอนนี้เลยกันแล้วกันครับ
สวัสดีคน
อันนี้ว่าเป็นไรสวัสดี
พี่น้องที่กำลังเลิกการเลิกงานแนวนี้เนาะ
แม่น
เดินทางกลับบ้านหรือฮอดบ้านโดยสวัสดิภาพ
เวลาพักผ่อนนะครับบางคนก็พักผ่อนบางคนก็เดินทางทำงานอยู่ครับ
ทุกคนก็กำลังสิไปเฮ็ดงาน
บอก
อ๋อเขาจะเฮ็ดงานยามคืนเลยคือเฮานี่
ขอบคุณ
แม่นบ่
กำลังใจนะครับจากแม่แม่ FC นำในกันแล้วกันครับกับกำลังใจหนาวิธี เสียงลำเพลินดังก้องฟ้า สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำมาให้ซุ้มเจ้าได้ฟังเรื่องเด้ละนอ และขอฝากสื่อทั้งเสียง บอกแฟนแฟนซุ้มเจ้าให้จื้อจำ ผมแซมชนะชัยสิบอกจำนอ อีกจากเทือดอกแฟนจ้า ซื้อบ้านแพงตำบลแพงหมู่สี่เด้อครับเป็นบ่อนเนาคงจำได้ โกสุมพิสัยคืออำเภอให้จำมัน
สิไปไสก็ไป
แม่นบ่
สิไปหาพ่ออาทิตย์ก็ไปสิมาหาข่อยก็มา
โกสุมพิสัย โกสุมพิสัย คืออำเภอให้จำมันสัมพันธ์กันได้ง่ายๆ
สัมพันธ์กันได้ง่ายๆว่าเด้เนาะอันนี้คือ
สัมพันธ์กันได้ง่ายๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเสือฝ่ายสียังเข้มแม่นบ่จาง และอีกอันหนึ่ง หนุ่มโจได้มาสร้างเดินตามทางของพ่อแม่ และมีงานลำให้ไปแว เชิญศรัทธาพี่น้อง ทางไกลไกล ให้ด่วนถึงโอ้ยเดนอ โอ้ยนาโอ้ย ละนาม
แต่ของหนูน่ะมาสองตัวนี่
จักกินคือน้ำฝ่าเป็นราชาตุ่มไพ มีมเหสีเคียงข้างค่อยตุ่มไพนคร ปีนี้เกิดเรื่องฮ้อนมีหุ่งใหญ่มาค่อยจับ มากินคนในเมืองสุวรรณสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เกิดเรื่องอ่อนที่คนไปรักษาป่า
พ่อวางในตัวก่อน <laughs> อีบ่พ่อมาเขากล่องยักบาทแน่วางในตัว มีหุ่งใหญ่มาค่อยจับ
ปีนี้เกิดเรื่องอ่อนมีคนไปรักษาเอาป่า
ปีนี้เกิดเรื่องใหญ่พี่น้องมีคนไปรักษาเอาป่าอยู่หน้าอีพ่อ
ตักเจียจังไหน
จักสิว่าจังไดดอก แต่เลยมาถามน้องไส้ล่ะหมอแค้น
เสนามาเลย
เสนาอามาตย์
พยาค่า
เสียจังไหนอีพ่อเพิ่นมาปรึกษาเนี่ย
โอ้ย
เพิ่นว่ามีคนไปรักษาป่าอยู่หน้าเพิ่น เอาพอรับบาดเด้ รับก่อนคนรักษาป่าเด้อ เอออีพอใส่ต่อครับพี่น้อง โอ้ย
เดี๋ยวจะสิล่ำอีก ล่ำเพิ่นคือสิไปล่ำลอง เคยก็พอล่ำเพิ่น
ไป
โอ้สวัสดีพี่ครับน้องว่าวโนโฮมวันย่ำแรงๆครับ
แล้วครับพี่น้องครับ ครับ เอาท่านเด็กเขาน้องกองน้องเสียงยี่ปีได้พี่น้องเด้อสวัสดีครับ บรรยากาศแรกๆอยู่หลังหาดครับพี่น้องครับซ้อม
เมื่อ วานเป็นไงเมื่อวานเป็นไงไปภาพไปบ้านบ้างว่า
เมื่อวานนี้ไปเที่ยวบ้านน้องตันครับไปล่ำถวายปู่ย่าพะนะพี่น้องครับ
ปูตา
ปู่ย่า
แมนปูญา
ศาลปู่ย่าตายายครับศาลหลักเมือง
แมน
ศาลตะปูนดอนปูครับ
แมน อบอุ่น
โอ้พี่น้อง FC หลายขนาดเลยมาหลอด
ตลอดไลบ่คิดว่าสิมีคนรู้จักเนาะ
เมียนครับ
มีคนเอิ้นถ่ายรูปพร้อมเลยว่า
โอ้ยเหนื่อยคนถ่ายรูปครับ
บ่ผมมันบ่ค่อยแปลกปานใดเพราะเป็นบ้านเจ้าของแต่อ้ายติ เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดก็ไอ้แซม แล้วธรรมดา
บ่าวแซมบ่าวแซม
ถ่ายรูปเลยเด้อ
บ่าวแซมรัตนบุรีพะนะ
เดี๋ยว
ฮอดดีฮอดดีพะนะพี่น้อง โอ้ยบ่แม่นฮอดดีแซ่น่าใช่ครับแม่ดอก อ่ะไอ้แจ็คก่อนนะ
เกินเลย
โอ้
ฮะ
โอ้คนดีนะ
อ๋อ
โอ้โหโอ้ยอย่างเลยสุด ซ้อมครับพี่น้องครับ โอ้คนดี รู้ไหมใครจะบ้า รักน้องอย่า ดังชีวิตมาผิดหวัง เจ้าไปซบเศรษฐีคนมีตัง ลืมความหลัง สองเฮาเคยเว้า กัน เขากับน้อง เหมือนกิ่งทองกับใบหยก เราคางคกจะขึ้นบ่ก็ ถูกยัน จำหลีกทางให้เขาได้สุขกัน นี่เป็นวันวิวาห์ข้า พี่เอ๋ย ละมันอยู่เฉยบ่ได้คือมีไฟ มาใหม่พี่ เฮ็ดจังใดน้อมื้อนี้สิหนีหน้า ไป อยู่ไส สิหนีหน้า ไปอยู่ไส โอ้ ย โอ้ย นั่นละนะ นั่นละนะ ตกมาปีนี้มาอยู่น้ำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วอยู่ทางเมืองเลยสันตัวพี่น้อง
เดินก่อนเลย
ลัน
เอาไปเลย
ลันน้ำตาไม่ฟังถูกหักหลังเหมือนตายทั้งเป็น เธอเข้าสู่วิวาห์ก่อนเคยพบหน้าทั้งเช้าทั้งเย็น บัดนี้ไม่มีให้เห็น เธอเลือกเฟ้นแต่คนมีเงินตะละลัดตัดตัด ปีปะเลปีปิด ขอบคุณพี่น้องน้ำในกันละกันครับ8
เอาสนิทบ่ โอ้
นาทีแล้ว
ฮะ
มันสิเกินนี้มันสิลดยาก
อ๋อโอเค
ครับ อ่ะไปพอกันไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องนี้นะกันละกัน
โอเคครับเดี๋ยวพอกันไว้คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ฝากติดตาม
พี่น้องกดเบิ่งแล้วจะฝากกดติดตามน้ำแน่กันแล้วกันครับอย่าลืมกดติดตามเด้อครับเด้อครับ
คุณฝากติดตามช่องไอ้ไส้น้ำกันเลยครับพี่น้อง ฝากติดตามช่องไอ้ไส้น้ำครับพี่น้องครับสำหรับช่อง
ครับ ช่องแซมชนะชัยละเวิน OFFICIAL เด้อพี่น้องเด้ออ่ย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องเมื่อเรากดติดตามกดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับ
<laughs> นี ฝากติดตามช่องตามทุกคนน้ำกันแล้วกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาฟังเพลง
1 ไลค์ เป็นหนึ่งกำลังใจของศิลปินครับ